ถึงแล้วครับเส้นหลังมีเวลาเล็งแล้วเปิดให้พบได้บอลลูกนี้เรียบ
โอกาสแรกของ เมืองทองยูไนเต็ดแล้วทำกันแบบดีมากๆครับต่อส้นมาแล้วเปิดมาตรงนี้นี่วิลเลียนป๊อปจะ วิ่งเข้ามาเคกแล้วโอ้โหดีมากๆครับ มันย้อนไปที่เสาไกลแล้วที่สำคัญบอลตกพื้นแล้วโอ้โหยังก็ ไปไม่ทันเหมือนกันครับ โอ้โหดีจริงๆครับวิลเลียนป๊อปประตู
เอาลุยขึ้นมาได้เปิดแล้วเทคตัวขึ้นบอกอ้าวมาแล้วครับ
ที่ถูกเปลี่ยนลงมาเปิดโอ้โหจังหวะแรกแม่นลงหัวเป๊ะเลยในการที่จะ เข้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหลอยเทค ทำได้สูงมากๆครับเทคมาตรงนี้โอ้โห ครับมีตัวเข้ามาหนุน ไม่ทันนะครับชาติชายตรงนี้แล้วลงมาแบบไม่มีหลัก
ชาววัด หักอีกซานพลิกเราซัดลูกเดียวโอ้โหขึ้น
โอ้แข็งแกร่งแล้วก็เปิดตัดกลับมาเนี่ยโอ้โหขาแข็งแรงมากไป เนี่ยปั๊มมาตรงนี้ยังยังแต่งแล้วสุดท้ายแต่งมาดังเหลือเกิน เนี่ยครับโดนชนแล้วโอ้โหยังเอาอยู่อะครับที่จริงๆต้องชมเขาวัดด้วยนะครับคือไปหา รายให้เพื่อนจ่ายบอลมาตรงนี้แล้วจับบอลเนี่ยผู้เล่นเมืองทองก็หลงไปเลย
ก่อนโยนเน้นๆเอ้าแล้วจังหวะสองสองเล็งแล้วซัด
ผมไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะครับเมืองทองพอมีโอกาสคนเปิด วัฒนกรเปิดมาเนี่ยแล้วมงเช็ดมาเสาไกลแล้วจับบอลกดก็อ่านดีมากแล้วนะครับแต่เอาไม่อยู่ โอ้เปิดได้ลุ้นมากๆนะครับวัฒนกร ดูวางเท้ากดโอ้โหเป็น เกม กลับมาสองประตูต่อสองแล้วนะครับ นี่เป็นประตูแรกของบุญทวี โอ้ อย่างนี้จริง